หนึ่งพัน คนสวัสดีค่ะ กดติดตามเพจทุกคนจ๋ากดติดตามเพจเลยค่ะกดติดตามเพจตอนนี้เลยใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเพจตอนนี้ทุกท่านจ๋านะคะใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเพจตอนนี้เลยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดแนวทางที่อ้ำมาแบ่งปันนะอ้ำจะฟันให้เม็ดเดียวบอกเลยนะคะว่าเม็ดเดียวทุกคนจ๋านะคะเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะเม็ดเดียวเท่านั้นจะให้สามตัวเม็ดเดียวเท่านั้นแล้วทุกคนไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ค่ะทุกคนจ๋ารัฐบาลงวดนี้อ้ำบอกเลยว่าต้องมาแน่นอนนะคะมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจว่ารัฐบาลงวดนี้อ้ำต้องมาแน่นอนค่ะ ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าพร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังจ๊ะทุกคนจ๋าพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมกันแล้วเตรียมตัวค่ะทุกคนจ๋านะคะพร้อมกันแล้วเตรียมตัวได้เลยค่ะนะคะถ้าใครพร้อมแล้วเตรียมตัวแชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนจ้าอ่ะตอนนี้ยอดแชร์นะคะยอดแชร์ยังไม่ถึงเลยทุกคนจ๋าตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แชร์ค่ะนะคะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่สองร้อยหกสิบห้าแชร์ขออีกคนละหนึ่งแชร์ดันคนดูให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนจ้ะนะคะดันคนดูให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนแชร์แล้วจ้าทุกคนจ๋านะคะทุกคนกดติดตามหรือยังคะกดติดตามหรือยังใครยังไม่กดติดตามกดติดตามตอนนี้เลยใครยังไม่กดติดตามเพจนี้กดติดตามเลยแล้วคุณจะไม่พลาดนะคะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้กดติดตามตอนนี้เลยแล้วคุณจะไม่พลาดแนวทางที่อ้ำแบ่งปันให้ทุกคนจ๋าสิบหกกันยายนนี้เม็ดเดียวสามตัวฟาดฟาดจะมาไม่มาเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆอ้ำมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเลขรัฐบาลในรอบนี้ทุกท่านจ๋านะคะมั่นใจมากทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอ้ำมีความรู้สึกว่าอ้ำชอบเลขนี้มากทุกคนจ๋าชอบเลขนี้มากๆค่ะชอบจริงๆชอบจังๆเลยอันนี้คือแบบชอบแบบสุดๆเลยนะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ้ำรอลอตเตอรี่มาปุ๊บอ้ำจะไปหาซื้อไว้เลยทุกคนจ๋านะคะลอตเตอรี่มาปุ๊บหาซื้อเลยค่ะนะคะลอตเตอรี่มาปุ๊บหาซื้อทันทีค่ะบอกเลยนะคะบอกเลยว่าลอตเตอรี่มาหาซื้อทันทีค่ะสามตัวบนพร้อมกันค่ะทุกคนจ๋าจะเขียนให้นะคะตัวแรกตัวแรกที่อ้ำจะเขียนให้ทุกคนจ๋าเตรียมตัวค่ะ นะคะตัวแรกที่อ้ำจะเขียนให้ทุกคนจ๋า ตัวแรกที่อ้ำจะเขียนให้นะคะพร้อมกันไหมพร้อมเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย คนสวัสดีค่ะ นะคะมา ตัวแรกที่จะเขียนให้ทุกคนจ๋า ตัวแรกที่จะเขียนให้นะคะ อ่ะทุกคนเห็นเลขอะไรคะ เห็นเลขอะไรจ๊ะ หนึ่งพันหกร้อย คนตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อย คนตรงนี้อ้ำบอกเลยว่าตัวแรกที่อ้ำเขียนให้ตัวแรกที่อ้ำเขียนให้ทุกคนจ๋าเห็นไหมคะว่าเลขอะไรทุกคนจ๋าตัวแรกที่อ้ำเขียนให้นะอ้ำบอกเลยว่ารัฐบาลงวดนี้อ้ำมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รัฐบาลงวดนี้มั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นทุกคนจ๋าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นเลขที่อ้ำชอบเป็นเลขที่อ้ำชอบมากๆใครยังไม่กดติดตามเพจกดติดตามเลยทุกคนจ๋านะคะใครยังไม่ได้กดติดตามเพจกดติดตามเลยค่ะอ่ะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า แชร์แล้วเย้ ทุกคนจ๋าตอนนี้ยอดแชร์ สี่ร้อยห้าสิบห้า แชร์เหลืออีก ห้าสิบ สี่สิบห้า แชร์ทุกท่านจ๋าขออีก สี่สิบห้า แชร์ค่ะขออีก สี่สิบห้า แชร์ทุกท่านค่ะขออีก สี่สิบห้า แชร์จ้ะนะคะขออีก สี่สิบห้า แชร์แค่นั้นค่ะขอไม่เยอะค่ะขออีกแค่ สี่สิบห้า แชร์จ้ะนะคะขออีก สี่สิบห้า แชร์ทุกคนจ๋าตัวแรกคือเลขห้าค่ะบอกเลยตัวแรกคือเลขห้ามาใครพร้อมจะดูตัวที่สองใครพร้อมจะดูตัวที่สองพิมพ์คำว่าสติกเกอร์อะไรขึ้นมาก็ได้ให้อ้ำหน่อยทุกคนจ๋านะคะ พิมพ์สติกเกอร์อะไรขึ้นมาก็ได้ค่ะตัวที่สองจะเขียนแล้วนะคะตัวที่สองจะเขียนแล้วไปหาลอตเตอรี่ติดไว้ใครชอบเลขนี้ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็อย่าลืมเอาไปตัดเล่นอ้ำให้หางเดียวเท่านั้นทุกคนจ๋าให้หางเดียวเท่านั้นแบบเน้นๆนะคะ ให้หางเดียวเท่านั้นแบบเน้นๆเลยนะคะแล้วก็รัฐบาลจะไม่มีอีกแล้วบอกเลยรัฐบาลจะมีแค่นี้นะคะรัฐบาลจะมีแค่นี้เท่านั้นทุกคนจ๋ารัฐบาลอ้ำจะลงให้แค่นี้เท่านั้นนะคะส่วนเลขกำยานศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เดี๋ยวใกล้ๆวันอ้ำจะลงให้แต่ว่าตัวที่อ้ำชอบนะคะตัวที่อ้ำชอบอ้ำจะลงให้ทุกคนจ๋าจะลงให้แค่ตรงนี้นะคะสติกเกอร์อะไรขึ้นมาค่ะทุกคนจ๋าสติกเกอร์อะไรขึ้นมาค่ะนะคะพิมพ์ขึ้นมาไล่เลยจ้ะมาเรามาดูกันตัวที่สองทุกคนจ๋ามาดูตัวที่สองกันค่ะ อ่ะทุกคนจ๋าตัวที่สองคือเลขนี้ค่ะทุกคนจ๋าตัวที่สองคือเลขนี้เรามาลุ้นตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรทุกคนจ๋ามาดูตัวที่สามว่าจะเป็นเลขอะไรทุกคนขาพร้อมกันหรือยังคะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเพจเลยทุกคนจ๋าใครยังไม่กดติดตามเพจกดติดตามตอนนี้เลยค่ะนะคะอ่ะยอดแชร์ตอนนี้ถึงห้าร้อยแชร์หรือยังยอดแชร์ตอนนี้ถึงห้าร้อยแชร์หรือยังทุกท่านจ๋ายอดแชร์ตอนนี้ถึงห้าร้อยแชร์หรือยังคะถ้ายังไม่ถึงห้าร้อยแชร์ขอห้าร้อยแชร์ก่อนเด้อทุกคนจ๋าถ้ายังไม่ถึงห้าร้อยแชร์ขอห้าร้อยแชร์ก่อน นะคะถ้ายังไม่ถึงห้าร้อยแชร์ขอห้าร้อยแชร์ก่อนทุกคนจ๋าอ่ะวันนี้อู้ ทุกคนจ๋าเลขนี้ฟาดมาก เลขนี้ถ้าใครเห็นแล้วต้องชอบถ้าใครเห็นแล้วต้องตามค่ะอ้ำให้ห่างเดียวเท่านั้นแล้วไปตัดเล่นเอานะคะอ้ำจะให้ห่างเดียวเท่านั้นแล้วทุกคนไปหาตัดเล่นเอานะคะทุกท่านจ๋า หนึ่งพันเก้าร้อย คนจะถึง สองพัน คนไหมจะถึง สองพัน คนไหมทุกคนจ๋าจะถึง สองพัน คนไหมขอคนดู สองพัน คนจ้ะ เนาะขอคนดู สองพัน คนทุกคนจ๋ามาตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายจะอุ้ย สองพัน คนสวัสดีค่ะ เย้ สองพัน คนแล้วขอบคุณมากค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณ สองพัน คนตรงนี้ค่ะขอบคุณ สองพัน คนตรงนี้ทุกคนจ๋า สองพัน คนตรงนี้ขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณ สองพัน คนตรงนี้กดติดตามหรือยังคะทุกคนจ๋ากดติดตามได้ไหมคะ หนึ่งพัน สองพัน คนตรงนี้ สองพัน คนตรงนี้ยังไม่กดติดตามเลยตอนนี้คนติดตามอยู่ที่ หนึ่งพัน คนนะคะขอคนกดติดตาม สองพัน คนได้ไหมทุกคนจ๋าขอคนกดติดตาม สองพัน คนได้ไหมคะขอคนกดติดตาม สองพัน คนได้ไหมทุกคนจ๋าขอ สองพัน คนค่ะขอคนกดติดตาม สองพัน คนพี่ขาตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายใครเห็นแล้วไปหาที่ซื้อไปหาที่แทงไว้ สองพันสามสิบ กว่าคนตรงนี้ทุกคนจ๋ากดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วเรามาดูตัวสุดท้ายกันนะคะตัวที่สามคือเลขสี่ไม่ใช่ค่ะบอกเลยไม่ใช่ค่ะทุกท่านจ๋าตัวสุดท้ายคือเลขนี้ อ่ะทุกคนค่ะ เลขนี้นะจ๊ะตัวสุดท้ายคือเลขนี้ทุกท่านจ๋า สองพันหนึ่งร้อย คนตรงนี้กดติดตามหรือยังคะกดติดตามหรือยังกดติดตามหรือยังทุกคนจ๋ากดติดตามเพจนี้ไว้เดี๋ยวอ้ำจะมาไลฟ์สดแจกของด้วยจะมาไลฟ์สดแจกรางวัลด้วยแจกอะไรเอ่ยอันนี้ยังไม่บอกว่าจะแจกอะไรนะคะกดติดตามไว้ทุกคนจ๋ากดติดตามเพจนี้ไว้ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามวันนี้เลยทุกคนจ๋านะคะทุกคนเห็นเลขหรือยังคะเห็นเลขหรือยังสามตัวที่อ้ำให้รัฐบาลงวดนี้อ้ำบอกเลยว่าอ้ำชอบหางนี้หางเดียวนะคะถ้าเราจะเอามาจับคู่ตัดเล่นนะคะถ้าเราจะมาจับคู่ตัดเล่นนะคะจะแยกออกมาได้คือเลขนี้ค่ะ นะคะทุกท่านจ๋าสามตัวที่เราตัดเล่นได้นะคะจะได้เป็นเลขนี้ทุกท่านจ๋านะคะสามตัวที่เราตัดออกมาเล่นนะคะจะได้เป็นเลขนี้ทุกคนจ๋านะคะใครชอบก็ลองตามใครไม่ชอบคือปล่อยผ่านนะคะทุกคนจ๋าเม็ดเดียวเน้นๆค่ะนะคะเม็ดเดียวเน้นๆคือเลขนี้ทุกท่านจ๋าเห็นหรือยังคะเห็นหรือยังใครยังไม่เห็นรีบแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เป็นหลักฐานถ้ามันมาจริงๆทุกคนจะได้บอกว่าเจ๊อั้มให้ตั้งแต่วันที่ห้านะคะบอกเลยว่าอ้ำให้วันที่ห้านะคะเดี๋ยวขอเขียนก่อนว่าลงให้ณวันที่ห้านะคะ อ่ะเขียนแล้วนะว่าลงให้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนทุกคนจ๋านะคะลงให้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนะคะบอกเลยนะคะบอกเลยว่าห้ากันยายนเลขที่อ้ำลงให้นะคะห้ากันยายนที่อ้ำลงให้ค่ะโอเคไหม โอเคไหมจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ